สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการตอบข้อโต้แย้งและการปิดการขายนะครับ สมมติลูกค้ามีข้อบ่ายเบี่ยงหรือข้อโต้แย้งบอกว่า โอ้ย ประกันชีวิตเหรอจะไม่ทำหรอกไม่พร้อม เดี๋ยวพร้อมแล้วก็ค่อยทำแล้วกันนะครับ ดูนะครับว่าเราจะมีไอเดียในการตอบข้อโต้แย้งยังไงนะครับ เรามาดูกันนะครับ คุณลูกค้าครับ ที่คุณลูกค้าบอกว่ายังไม่พร้อมเนี่ยนอกเหนือจากเหตุผลว่าไม่พร้อมเนี่ยไม่ทราบคุณลูกค้ามีเหตุผลอื่นอีกไหมครับ โอ้ยก็ไม่พร้อมแหละยังไม่มีเงินเลยก็มันยังไม่พร้อมทำหรอกอ๋อครับคุณลูกค้าครับ ลูกค้าผมหลายๆคนนะครับ ก็ตอบเหมือนลูกค้านี่แหละครับว่าโอ้ยยังไม่พร้อมหรอก ยังไม่ทำหรอกประกันนะครับ แต่พอเราได้อธิบายเหตุผลหรือว่าบอกเหตุผลที่มันเป็นข้อเท็จจริงนะครับ ลูกค้าเหล่านั้นก็หันกลับมาทำประกันนะครับ คุณลูกค้า ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าพอจะทราบเหตุผลไหมครับว่าทำไมเขาถึงกลับมาทำประกันกันนะครับ โอ้ยใครจะไปรู้เนาะไม่รู้หรอก คุณลูกค้าครับ ที่คุณลูกค้าบอกว่าไม่พร้อมเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยเห็นด้วยกับคุณลูกค้า 100%เลยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าถ้าคุณลูกค้าบอกว่าพร้อมเนี่ยนะครับ ผมจะไม่คุยเรื่องนี้กับคุณลูกค้าเลยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้าคุณลูกค้าพร้อมเนี่ยก็แปลว่าครอบครัวคุณลูกค้า ได้เตรียมหลักทรัพย์ ได้เตรียมเงินนะครับ ได้มีอะไรต่างๆเนี่ยที่สามารถดูแลครอบครัวได้ทั้งหมด อันนี้เห็นด้วยกับผมใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าวันนี้ใครบางคนในครอบครัวคุณลูกค้า เกิดโชคร้ายนะครับ เจ็บป่วยต้องไปรักษาตัวนะครับที่โรงพยาบาล ค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าหมอค่าโรงพยาบาลอะไรต่างๆนะฮะเป็นหลักแสนหลักล้านนี่นะครับ ครอบครัวคุณลูกค้าก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็มีเงินมาจ่ายค่าโรงพยาบาลจ่ายค่าหมอได้ทั้งหมดทั้งสิ้น หรือใครบางคนเกิดจากไปนี่นะครับ ก็ไม่ครอบครัวก็ไม่เดือดร้อนอะไร อันนี้เนาะผมคุยอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยก็คือเป็นจริงเหมือนคุณลูกค้าบอกใช่ไหมครับ ดังนั้นคุณลูกค้าครับ ถ้าวันนี้นะครับเกิดเหตุขึ้นมา ถ้าเกิดเรามีประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรงไว้นะครับ ก็จะมีใครบางคนนะครับ คือบริษัทประกันชีวิตเนี่ยนะมารับผิดชอบภาระค่าใช้จ่ายแทนเรา แต่ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปทำประกัน ก็แปลว่า บริษัทประกัน ก็จะได้เปรียบเราคุณลูกค้าว่าจริงไหมครับ เพราะว่าเราพร้อมทุกอย่างอะเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเราก็มีเงินมีหลักทรัพย์อะไรต่างๆสามารถดูแล คนและครอบครัวของเราได้ แต่คุณลูกค้าครับ ถ้าวันนี้ นะครับ เราไม่พร้อมเนี่ยนะฮะ ผมก็เลยต้องเข้ามานำเสนอไอเดียว่าถ้าวันนี้เราไม่พร้อมเนี่ยนะครับเกิด เหตุอะไรขึ้นมากับตัวเราและครอบครัวเนี่ย ถ้าเกิดเหตุกับเราเนี่ยถ้าเราบอกว่าไม่พร้อมเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอกครับคุณลูกค้า นะ แต่ว่าถ้ามันเกิด กับคนที่เรารักและห่วงใย เกิดกับคนในครอบครัวเรา ถ้าเราบอกว่าไม่พร้อมเนี่ยลองคิดนะครับว่า ลองคิดหลับตานึกสักหน่อยหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราไม่พร้อมเนี่ย ถ้าเกิดคนในครอบครัวเนี่ย ต้องไปรักษาพยาบาลใช้เงินหลักแสนหลักล้านเนี่ย ถึงตอนนั้นเนี่ย เราจะเอาเงินมาจากไหน ถึงตอนนั้น เราจะเดือดร้อนขนาดไหน คุณลูกค้าว่าจริงไหมครับ เพราะนั้นวันนี้ที่ผม มาเข้ามาหาคุณพี่เนี่ย ที่คุณพี่บอกไม่พร้อมเนี่ย ผมจะได้ แนะนำว่าเราจะต้องทำอะไรป้องกันเอาไว้ นะครับ วันนี้คุณลูกค้ายังแข็งแรงดีอยู่ คุณลูกค้ายังไม่มีอะไรที่ จะคิดว่าจะทำประกันไม่ได้เนี่ย นะคุณลูกค้า ต้องคิดและเตรียมการนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ในวันที่เราไม่พร้อม ถ้าเกิดเราเกิดเหตุถ้าเราทำประกันชีวิตไว้ เราอุ่นใจได้เลยเราสบายใจได้เลยว่ายังไงต้องมีคนมารับผิดชอบค่าใช้จ่ายแทนเราก็คือบริษัทประกันชีวิตนั่นแหละครับ ถ้าเกิดเราเจ็บป่วย เราก็มีวงเงินในการรักษาโรงพยาบาลดีๆหมอดีๆเกิดเราเกิดโรคร้ายแรงมีเงินก้อนใหญ่1 ล้าน2 ล้านเอามารักษาตัว ครอบครัวก็ไม่ต้องเดือดร้อน ถ้าเป็นอย่างนี้คุณลูกค้าคิดว่า มันดีไหมครับ โอ้ยก็ดีนั่นแหละ แต่ก็อย่างที่บอกไม่มีตังค์ทำมันไม่พร้อมอ๋อครับคุณลูกค้า ไอ้ไม่พร้อมเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ แต่ พร้อมหรือไม่พร้อมเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเหตุ ทุกคนก็ต้องมารับผิดชอบจ่ายค่าเสียหายค่า ใช้จ่ายอยู่ดีนะครับคุณลูกค้า จะดีกว่าไหมล่ะครับวันนี้ ถ้าเกิด เราเจ็บป่วยขึ้นมา เรามีเหตุเพศภัยขึ้นมา มีคนมารับผิดชอบแทนเราอะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้เงินเราเอง มาจ่ายค่าเสียหาย ถ้าเลือกได้ คุณพี่อยากจะเลือกอะไรล่ะครับ ก็เลือกมีคนจ่ายให้นะสิ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามาสร้างเกราะป้องกันตัว เรามาสร้างกองมรดกเงินสดให้กับตัวเราและครอบครัว คุณพี่คิดว่าอยากจะสร้าง กองมรดกให้กับ ครอบครัวเนี่ย หลักแสนหรือหลักล้านครับคุณลูกค้า เอาก็หลักล้านนั่นแหละ ถ้าหลักล้าน ผมขออนุญาต ขอบัตรประชาชนคุณพี่นะครับ แล้วก็รบกวน คุณพี่เซ็นเอกสารตรงนี้เลยนะครับ ทุกท่านครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียในการตอบข้อโต้แย้ง นะครับ ให้ลูกค้าเห็นว่าไอ้พร้อมไม่พร้อมเนี่ย นะครับ มันสำคัญยังไง เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็อยากให้ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เผื่อว่ามันจะใช้ได้ เผื่อว่าเราจะปิดการขายได้ นะครับ สุดท้ายก็อยากจะบอกทุกคนว่า ไอเดียต่างๆ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปใช้ไหม เราจะไปปรับใช้ไหม ก็หวังว่า ทุกคน ได้ฟังคลิปนี้แล้ว สามารถเอาไปทำมาหากินได้ สามารถปิดการขายได้นะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ต้องขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีทุกท่านครับ